อ่าสวัสดีครับ วันนี้ ผมจะพามาดูเครื่องปั่นโค้กวุ้นมือสองนะครับ ตัวนี้เป็นตัวถังสแตนเลสนะครับ ครับ ยังใหม่อยู่เลยครับผมตัวนี้ สวยๆเลยครับผม อ่าดูนะครับ ใช้งานได้ปกตินะครับ เครื่องตัวนี้ ไม่รั่วนะครับ ใช้งาน ได้สองเดือนนะครับตัวนี้สแตนเลสทั้งตัว เดี๋ยวเรามาดูฝั่งนี้กัน นะครับ เนี่ยครับสแตนเลสเลยนะครับทั้งตัว ถังอันนี้เป็น ถังใส่ได้สิบหกขวดนะครับ นี่ครับ เป็นตัวนี้เป็นถังตัวเล็กนะครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ เจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับ สนใจ ติดต่อ ศูนย์ หก สี่ สอง เก้า แปด สอง สี่ สี่ แปด คุณโอ๊ตนะครับ ขอบคุณครับ